สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมผู้จัดการทีม Kee Mao United วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับก็คือ เนี่ยอันนี้ครับ Garena Lucky Box ครับ แลกเชลรับรางวัลฟรี ก็เนี่ยครับทำตามขั้นตอน ที่เขาบอกไว้เนี่ยครับ อันดับแรกเราไปเติมกันก่อนเลยครับ ไปซื้อ Garena Shell จากทาง 7-Eleven นะครับ เท่าไหร่ก็ได้แต่ผม50 บาทพอแล้วครับ50 บาทก็เสียวได้ครับตำนานไทยครับ แล้วก็กดล็อกอินเข้าไป เติมอันนี้ครับ อย่าไปกดผิดอันนะครับสำหรับตัวเอง แล้วก็ใส่รหัสเข้าไป เรียบร้อยครับแล้วก็เติมเงิน กดล็อกเอาท์ออกไปเลยครับ เสร็จขั้นตอนที่1นะครับการเติมเงินแล้วคราวนี้เราก็มา ที่หน้านี้ครับ กดตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม กรอก ชื่ออีกทีนึงครับ สุ่มครับดูว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า Mix Season Base 50 อัปเกรด Player Pack +2 ถึง +5 Mix Season Base 30 Including World Best ก็ถือว่า ผมก็ไม่รู้มันแย่หรือเปล่านะแต่ ได้เหี้ยอะไรมาก็เอาไปนะครับกดแลกเชลครับ ล็อกอิน Convert เนี่ยครับ you will get the sale bonus shell bonus mix season base 50 อัปเกรด player pack บวก2เกรด2ถึง5 1 ชิ้น mix season base 30 including world base 1 ชิ้น แล้วก็เงิน 1 ล้านนะครับ แล้วคราวนี้ก็รอครับไม่เกิน 60 นาทีครับ ทางตัวเกมจะเสกของเข้ามาในตัวนะครับ นี่ก็ไปรอกันครับ มาแล้วเหรอวะเนี่ย นี่ครับมาแล้วครับไวแท้ ไปลุยกันเลยครับ ได้เงินมา1 ล้าน แล้วก็ อันนี้ครับ ใช่ไหมใช่เดี๋ยวอันนี้ของใหม่เนี่ย ลุยจากนี้ก่อนเลยครับ ลุย สตีเฟนเจอราร์ดปี 2010 ต่อไปก็อันนี้ครับ ขอใครก็ได้ให้เกินล้านนะครับ พอละ ลุย โอ้โห ชิบหาย ปีเก้ 2010 บวก 2 เท่านั้นเองครับ 600,000 2 ตัวยังได้ไม่ถึงล้านเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแถมให้แพ็ค นักเตะตำนานไทยให้อีกสัก 10 กล่องครับ ได้อีกกล่องหนึ่งครับ อะไรวะแม่งไม่เคยมีดวงอะไรดีๆกับเขาบ้างเลยวะเนี่ย 11 กล่องครับ รัวๆเลยครับ 3 ล้านมาเว้ย เจอสีทอง 08 World Cup 2014 1 ชิ้น 2 ชิ้น top 200 นะ มันก็กว้างอยู่นะ 08 แดงครับ top 100 top 200 ครับ 10 UCL นักเตะมาเยอะเว้ย เยี่ยม ของเงินอีก3 ล้านได้ไหม โอเคครับ จัดให้ หมดครับเรียบร้อย ยังไม่เห็นแม้แต่เงาครับตำนาน เปิดกล่องทองกันเลยครับ08แดง1ชิ้น นี่อ่ะ สมนาคุณให้กูแบบนี้อ่ะ กูเติมไปต้อง300เนี่ย ส้นตีน ไปก็อันนี้ก่อนเลยครับ ท็อป200 UCL 2010 ครับ ติโก้ซิลวาครับ ไปก็ World Cup 2014 ครับ ทีละใบครับ ลองโซ่ มาตุยดี้ ดิมาเรีย ใครวะเนี่ย รู้จัก ไม่อยากรู้จักด้วย ต่อไปก็นี่คือความหวังสุดท้ายครับ ถ้าได้ตอเรสมาผมหวดบวก2แม่งเลย มาครับทีละใบ ใบที่2ครับ เนน่า ใบสุดท้ายครับ เคปเดวิย่าครับ ผมจะแถมอันนี้ให้อีกใบนึงด้วยครับ อันนี้ได้มาจากออนครบ20เท่าไหร่วะ30 วันนะ จากกิจกรรมในเกมนะครับ เบส30ครับ ลุ้นเวอร์เลเจนด์ มาครับ อาราบา กูจะบ้าเหี้ย ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย ก็ เผลอๆนี่ได้รวมกันยังไม่ถึง5ล้านเลยนะครับ300สะเดาะเคราะห์ไป ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของผมก็กดไลค์คลิปวิดีโอให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดติดตาม channel Kee Mao United ให้ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ